สวัสดีครับแม่ วันนี้วันแม่ ก็เลยปาลูกๆมาไหว้แม่อ่ะน้องน้องกิโนเด้อน้องปิโตสวัสดีอ่ะ สวัสดีค่ะย่าสวัสดีอ่ะ สวัสดีค่ะย่า ขอให้แม่มี ความสุขแข็งแรงแข็งแรง เบียร์เหล้าบ่ดีกินล้ำไปเป็นโรคความดัน ลูกหลานเป็นห่วง
ใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบ
นะแม่เด้อ น้องเหรอ อวยพรย่า
ขอให้ยายมีความสุขนักๆกับเจ้า
อ้อม
มากินนักเหล้าเหล้าเบียร์
อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ย่อมห่วงใย
ย่า สวัสดีย่าขอย่าแข็งแรง
ไม่อยากจาก
แข็งแรงแข็งแรงอยากกินเบียร์เยอะนะเนี่ย
ไกล แม้เพียงครึ่งวัน
งงงง
ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ
วันนี้วันวันแม่ก็ เคยมีอย่างที่ให้แม่ประทับใจอะเนี่ยเอาลูกๆ
เราสองเชื่อมโยงผูก
ตัวเก่าเนี่ยมาไหว้แม่ขอให้แม่ก็อุ้ย พี่ปีนะครับแม่ใหญ่ครับ
อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม
แข็งแรงแข็งแรงเลย วันมีเวลาก็จะปิกไปแอวบ้าน
อิ่มอกอิ่มใจ
นะแม่เนอะ เอา
อิ่มรักลูกหลับนอน
ไหว้แม่เราเอ้าสวัสดีค่ะ
น้ำนมจากอก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่ะ
อาหารของความอาทร
หมอบ ดอก
แม่พร่ำเตือน
พวงมาลัยให้ย่าได้
พร่ำสอ
จอบมอบพวงมาลัยให้ย่า
น
พวงมาลัยให้ย่า
สอนสั่ง
เป็นน้องเป็นน้องอ่ะหอบพวงมาลัยให้ย่าจวบ
ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป